สวัสดีครับ คู่แข่งน้องหมูเด้งมาแล้ว <laughs> วันนี้ไม่ได้คุยเรื่องน้องหมูเด้งนะ แต่ว่าจะเอาเรื่องคู่แข่งน้องหมูเด้งมาให้ฟัง แต่ว่าคู่แข่งก็ยังไม่ได้นะ เพราะว่าคู่แข่งก็คือต้องสูสีกันเนาะ แต่ว่าน้องฮิปโปตัวนี้เพิ่งเกิดเนาะ เพราะน้องหมูเด้งนี่เขาดังไปทั่วโลกแล้ว ส่วนน้องฮิปโปตัวนี้จะเป็นฮิปโปโปเตมัสนะ ก็คือเป็นฮิปโปที่ตัวใหญ่ น้องหมูเด้งจะเป็นฮิปโปแคระเนาะ ก็คือแตกต่างกันอยู่ ทีนี้ก็เลยว่าน้องเขาเพิ่งเกิดมาเมื่อวันที่ 13 นี่เอง 13 ตุลาคม เกิดมาได้ 2-3 วันเอง เวลา 6 โมงเช้าเนาะ 6.00 น. 6 โมงเช้า คุณแม่ชื่อ คุณแม่เกษลินเนาะ คุณพ่อชื่อพ่อสมศรี แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะท่านผู้ชม แต่ทีนี้ก็เลยแบบว่า คนก็นิยมไปดูกันนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม จากกระแสน้องหมูเด้งไง อย่างคนแถวศรีสะเกษภาคอีสานอย่างเงี้ย มันไม่มีที่ดูใช่ไหมล่ะ พอดีบางคนอยู่ศรีสะเกษอย่างเงี้ย มันอยู่ไกลใช่ไหม จะมาดูน้องหมูเด้งก็ต้องค่าใช้จ่ายอะไรแพงใช่ไหม ทีนี้ก็เลยว่า พอดีมีน้องฮิปโปเนี่ย ฮิปโปนี่คลอดมาแล้วก็แบบน่ารักแบบหมูเด้งอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็เลย ก็ไปดูกันอะไรประมาณนี้ไป ก็จะว่าแห่ไปดูกันก็ยังไม่ขนาดนั้น ก็คือไปดูกันว่างั้นเลยท่านผู้ชม ส่วนน้องฮิปโปพวกนี้ก็จะเป็น ยังไม่มีชื่อนะท่านผู้ชม กำลังให้ทุกท่านมาตั้งชื่ออยู่ว่าจะตั้งชื่ออะไรดี เพราะว่าอยากให้มันชื่อปังๆอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าตั้งมาแล้วไม่ปังเลย บางคนก็บอกว่าชื่อน้องอะไร น้องลำดวนนะ น้องลำดวนเพราะว่าที่ศรีสะเกษนี่จะมีดอกลำดวนเยอะ ดอกลำดวนที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษอะ ดอกลำดวน บางคนก็ตั้งว่าน้องดอกลำดวนเนาะ มีน้องคนหนึ่งตั้งชื่อว่าน้องหมูกรอบ <laughs> จะได้ใกล้เคียงกับน้องหมูเด้ง <laughs> น้องหมูกรอบอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ยังไม่ทราบเพศนะท่านผู้ชม เพศว่าน้องเป็นเพศหญิงเพศชาย คือแม่เขาเป็นแม่ที่แบบว่าคลอดลูกตัวแรก แล้วก็หวงลูก เขากลัวแบบว่าคนจะมาทำร้ายหรือว่าเอาลูกเขาไปอะไรประมาณนี้ คือเข้าใกล้ไม่ได้เลย ยังหวงลูกอยู่ ก็เลยยังไม่ทราบรายละเอียดมากว่าน้ำหนักเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ว่าฮิปโปนี่จะเป็นฮิปโปที่ตัวใหญ่นะ ถ้าตัวใหญ่มากๆนี่ก็คือตัวใหญ่มากอะไรประมาณนี้ เพราะว่าไม่ใช่ฮิปโปแคระ แต่ถ้าถามว่าฮิปโปโปเตมัสกับฮิปโปแคระ อันไหนจะน่ารักกว่ากัน ฮิปโปแคระก็น่าจะน่ารักกว่านะ เพราะมันตัวจิ๋วๆเล็กๆใช่ไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างกันเนาะว่าฮิปโปโปเตมัสกับฮิปโปแคระมันแตกต่างกันยังไงเนาะ ฮิปโปโปเตมัสนี่คือถ้าตัวเต็มวัยนะ อยู่ที่ประมาณน้ำหนักนะ 1,500 ถึง 3,200 กิโลกรัม โอ้ ใหญ่มากนะ 1,500 เพราะว่าคนเราเนี่ย กิโลกรัมนะ เราก็กิโลกรัม อย่างพวกคนเนี่ย คนธรรมดาเนี่ยก็ประมาณ 50-60 กิโลเนาะ อันนี้ 1,500 กิโลอะ คิดดูเอา ส่วนฮิปโปแคระนะ น้ำหนักเต็มวัยก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 300 กิโลกรัม นี่ก็ถือว่าใหญ่กว่าคน เพราะคนอยู่ประมาณ 50-60 กิโลใช่ไหม อันนี้ 200 300 ก็ถือว่าใหญ่ แต่ว่ายังเล็กกว่าฮิปโปโปเตมัส เพราะว่านั่นเขาจะเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะ ส่วนนี้พันธุ์เล็ก ส่วนข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่จะดูว่าฮิปโปแคระกับฮิปโปโปเตมัสแตกต่างกันยังไง ก็คือ ถ้าฮิปโปแคระน่ะ ตาเขาจะอยู่ด้านข้างอย่างนี้ เวลามองด้านข้างตาก็อยู่ด้านข้างอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นฮิปโปโปเตมัสน่ะ ตาก็อยู่บนนี้ <laughs> แต่รูปร่างคล้ายๆกันแหละ ผิวพรรณอะไรคล้ายๆกัน แต่ว่าตาจะอยู่คนละที่กัน จะอยู่ประมาณนี้ ตาฮิปโปโปเตมัสอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นฮิปโปแคระอยู่ประมาณด้านข้างนี้เนาะ เดี๋ยวจะมีรูปภาพไปดูท่านผู้ชม ก็จะแตกต่างประมาณนี้แหละ ก็ชาวศรีสะเกษก็คือ ไม่ต้องมาดูน้องหมูเด้งไกลถึงที่ชลบุรี เพราะว่ามี จะบอกว่าน้องหมูเด้ง 2 ได้ไหม <laughs> เพราะว่ายังไม่มีชื่อ มีฮิปโปให้ดู เพิ่งเกิดมาได้ 2-3 วันเนาะ ให้ดูที่ศรีสะเกษก็คือไม่ต้องมาไกลอะไรประมาณนี้เนาะ รู้สึกว่าจะมีทุกจังหวัดแล้วนะท่านผู้ชม เกือบๆทุกจังหวัดแล้วนะ ศรีสะเกษก็มีแล้ว น้องยังไม่มีชื่อ แล้วก็อุบล อุบลก็มีน้องฮิปโปแคระเนาะ แล้วก็อะไรนะ น้องหมูด้วงนะที่ขอนแก่น อุบลนี้ชื่อน้องอะไร น้องคากิป่ะ จำไม่ได้ มีอุบล มีขอนแก่น มีศรีสะเกษ โอ้ มีหลายที่เลยท่านผู้ชม นั่นแหละ ใครใกล้ตรงไหนก็ไปดูตอนนั้นแหละ เพราะว่าจะใกล้ๆกัน แต่ว่าถ้าจะดูความทะเล้นน่ารักก็คงต้องเป็นน้องหมูเด้งนี่แหละ เขาทะเล้นน่ารักมาก น่ารักจนลูกค้าต่างชาติบางคนมาจากอเมริกาน่ะ นั่งเครื่องมา 18 ชั่วโมงเพื่อจะมาดูน้องหมูเด้งนะ คิดดูสิว่ากระแสเขาแรงแค่ไหน <laughs> คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากท่านผู้ชม ก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าให้ฟัง ฮิปโปโปเตมัสกับฮิปโปแคระก็คือแตกต่างกันที่ง่ายๆเลยก็คือตัวใหญ่กับตัวเล็กนั่นแหละ ส่วนตาก็ตามที่บอกนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึงเนาะ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีอะไรดีๆ คลิปอะไรเด็ดๆ หรือว่าอะไรที่น่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย